Bonjour tout le monde สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สิจ่มผัวเด้อมื้อเนี้ย เว้ากันไว้ว่ามื้อนี้สิเพาะเม็ดผักให้แล้ว เพราะว่ามันสิถึงเดือนมีนาแล้ว แต่ปัญหาคือมันสิบ่มีหม้องวางถาดประมาณสิบถาดก็ประมาณเป็นพันกว่าต้น ก็เลยบอกลาวว่าจั่งค่อยเฮ็ดข้างๆโต๊ะวางกันเอา พอไปฮอดฟาร์มเฮ็ดได้ประมาณสิบนาที ก็มีคนมาหา มาเบิ่งโปรเจกต์เลี้ยงไก่เลี้ยงเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะ ผู้เมียก็ฟ้าวแต่เฮ็ดเวียกย้านบ่แล้วหมู่เจ้าจ้ะ ผู้ผัวก็ไปเว้านำเขาเจ้า ไปตั้งแต่เก้าโมงห้าสิบถึงเกือบเที่ยงอะจ้ะ ป๊าดว่าเกินไปบ่หมู่เจ้า เฮาหั้นนะหันใจน้อยหันใจใหญ่หลายเที่ยแล้วประมาณว่าปานใดสิเว้ากันแล้ว เอิ้นเฮาไปกินกาแฟก็บ่ไปเด้อ เฮาสิปั่นงานให้มันแล้วว่ะ เฮาเพาะจนสิบถาดปานนั้นก็ยังเว้ากันบ่แล้วเฮีย ป๊าดว่าเว้าหยังกันกะด้อกะเดี้ย เอิดหนาว่า จนน่ะเที่ยง จนสิเที่ยงปานนาจั่งกลับ ย่างมาหาเมียบัดเนี่ย พอย่างมาหาแล้วเฮาแล้วถือขวดน้ำสีฟ้ามานำ ย้านเฮาว่า ย้านเฮาอารมณ์เสียใส่ เอาใจโดยที่เอาขวดน้ำมาให้เฮากิน กินบ่ล่ะว่าซั้นก็กินหั้นแหล้วเนาะ โอ้ยหิวน้ำอะ นึกในใจบักป๊อบเอ้ยว่า จนฮอดบ่าย กินข้าวอิหยังเรียบร้อย ก็ให้เลารดน้ำผู้เดียว ข้อยก็ไปหาเลาะเล่นเบิ่งดอกไม้จนรู้ว่าดอกไม้เหี่ย โอ้ย คนลักก็ได้ลักได้ลักดี ประสาดอกไม้หนึ่งก็มาลักเอาของเฮา ถ้ามันลักเอาผักนะก็บ่ว่าหรอกแบ่งกันกินไป แต่นี่ยะมาลักดอกไม้เฮา เอาต้นที่เฮามักแหม คิดเบิ่ง เอิดนะเหมือนยาวๆ เหมือนให้ผัวพร้อมจักว่าเหมือนให้มันเฮ็ดหยังหยังว่ามันก็ว่าอยู่ผมไม่ได้ขโมยไปนะว่าก็เฮ็ดหน้าดีๆเด้ว่าก็ เอ้า ก็กลัวอารมณ์เสียเนาะก็เลยว่าจั่งซี้ไปซื้อให้ใหม่เลยว่า สุดท้ายก็บ่ได้หยังวันวาเลนไทน์ก็ได้บ่ได้หยัง เลาถามอยู่ว่าเอาหยังบ่ บ่ว่าเอาดอกไม้บ่ บ่ว่ามันกินบ่ได้ว่า อันเอาดอกไม้ที่เป็นซอๆที่ว่าซอละสี่ห้ายูโรนะ แต่ว่าอยากได้อันต้นกระบองเพชรแต่หามันฮักบ่มี มีก็แพง ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยก็หากใหญ่เอามาแยกได้อยู่ เว้าเรื่องเฮ็ดงานกับผัวนี่นั่น โอ้ย เบิดมื้อเบิดค่ำนะเถียงกันนะ บ่ไหวหรอกเวลาเถียงกันนั้นแยกกันเฮ็ดงานโลดเด้อว่ะ คุณไปเฮ็ดหม้องนี้ซันนี่เฮ็ดหม้องนี้ว่ะ อย่ามาเฮ็ดใกล้กันว่ะ เดี๋ยวบ่ลงรอยกันอีก เดี๋ยวหิ้มบักจกใส่กันอีกเด้ว่ะ เซาๆๆว่าแยกกันเฮ็ดเด้อว่ะ จั่งค่อยได้งานว่ะ แต่เราก็เอางานจังล่ะ เอิดน่าจะหาเห็นฝรั่งเฮ็ดเวียกปานนี้หยังวะ อยู่หั้นบ่วะ เป็นวิศวกรอยู่ดีๆก็บ่มักดีว่ะ มาเฮ็ดอันทำไร่ทำนาทำสวนว่ะ เลาว่าก็ผมมักเนาะว่าก็ว่า จั่งคนสิไปมักนั้นไปติดอันโควิดบินมาฝรั่งเศสบ่ได้นะ ไปอยู่อันเลยนะตั้งสามสี่เดือน มันเราก็ไปไร่ซุมื้อซุมื้อจักไปเฮ็ดหยังไปนะ ว่าแต่ได้ไป ฮื้อจกฮื้อเสียมแล้วก็ไป ไปเบิ่งข้าวแด่ไปคาดนาแด่ จักว่าไปหยังก็บ่รู้เลา